สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการผันคำนะคะ วันนี้คุณครูจะมี วิดีโอเกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์ให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์นะคะ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
นักเรียนเคยสังเกตไหมคะ ว่าคำในภาษาไทย มีเครื่องหมายที่เรียกว่าวรรณยุกต์กำกับอยู่ด้านบนของคำ ซึ่งตัววรรณยุกต์นี่เองค่ะ ที่ทำให้เวลาเราอ่านออกเสียง แล้วเกิดเป็นเสียงสูงๆต่ำๆแตกต่างกัน แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า วรรณยุกต์ในภาษาไทย มีอะไรบ้าง ถ้าไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับวรรณยุกต์ในภาษาไทย เรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ ว่าเสียงสระในภาษาไทยมีกี่เสียง เก่งมากค่ะ เสียงสระในภาษาไทยมีอยู่ด้วยกัน 32 เสียง เรามาทบทวนเสียงสระไปพร้อมกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะว่า ตาดู ดูที่ตัวหนังสือ หูฟัง ฟังคำที่คุณครูออกเสียง แล้วออกเสียงตามค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอะ เอ แอะ แอ โอะ โอ ออ อ อัว อัว เอีย เอีย เอือ เอือ เอะ เออ อำ ไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ ลือ ทบทวนความรู้กันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาของการเรียนรู้วรรณยุกต์ในภาษาไทยกันแล้วล่ะค่ะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 เสียง 4 รูป ตามตารางดังต่อไปนี้ค่ะ เสียงสามัญ ซึ่งเป็นเสียงปกติ ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก เสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท เสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี และเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวาค่ะ แล้วเด็กๆสงสัยไหมคะ ว่าวรรณยุกต์คืออะไร ถ้าอย่างนั้น เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วรรณยุกต์คือเครื่องหมายที่เขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้นของคำ เวลาที่นักเรียนเขียนคำหนึ่งคำ ด้วยวรรณยุกต์ที่แตกต่างกัน จะทำให้คำนั้นๆ เกิดเสียงสูงต่ำ และทำให้มีความหมายแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น คำว่าปา คำนี้เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่าไม่มีเครื่องหมายอะไรด้านบนพยัญชนะต้นของคำนี้เลยค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีวรรณยุกต์นะคะ คำว่าปา แม้ว่าจะไม่มีเครื่องหมายวรรณยุกต์ แต่มีเสียงวรรณยุกต์ค่ะ นั่นคือเสียงสามัญ ซึ่งปอปลาเป็นอักษรกลาง เมื่อผสมกับสระอา ที่เป็นสระเสียงยาว ทำให้ไม่มีรูปวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ คำว่าปา หมายถึง การขว้างปาสิ่งของ ถ้าเด็กๆเติมไม้เอก ด้านบนพยัญชนะต้นของคำว่าปา คือตัวปลอปา แบบนี้ คำว่าปา ก็จะเปลี่ยนเสียงเป็นคำว่าป่า และเปลี่ยนเป็นอีกความหมายทันที คำว่าป่าหมายถึง สถานที่ที่มีต้นไม้ ภูเขาและสัตว์ แต่ถ้าเด็กๆ เปลี่ยนจากไม้เอกเป็นไม้โท ด้านบนพยัญชนะต้น คำว่าป่า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าป้า คำว่าป้า หมายถึง พี่สาวของคุณพ่อ หรือคุณแม่ ต่อไป ถ้าเปลี่ยนจากไม้โทเป็นไม้ตรี จากคำว่าป้า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า ป๊า คำว่าป๊า หมายถึง คำใช้เรียกคุณพ่อในบางภาษา และสุดท้าย ถ้าเด็กๆ เปลี่ยนจากไม้ตี เป็นไม้จัตวา จากคำว่าป๊า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า ป๋า คำว่าป๋าหมายถึง คำใช้เรียกคุณพ่อในบางภาษาค่ะ เด็กๆ เห็นไหมคะ ว่าการใช้วรรณยุกต์ในคำหนึ่งคำทำให้ความหมายเปลี่ยนไปจริงๆ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆ ต้องผันวรรณยุกต์ด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้คุณครูมีเทคนิคการผันวรรณยุกต์มาฝากค่ะ ให้เด็กๆ ชูนิ้วขึ้นมา 5 นิ้ว แล้วหันฝ่ามือเข้าหาตนเองแบบนี้ค่ะ เราจะให้นิ้วโป้ง เป็นเสียงสามัญ ให้นิ้วชี้ของเราเป็นเสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก ให้นิ้วกลางเป็นเสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท ให้นิ้วนางเป็นเสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี และให้นิ้วก้อย เป็นเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวา เอาละค่ะ มาออกเสียงนับตามกันอีกครั้งนะคะ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา เรามาแทนเสียงวรรณยุกต์ด้วยคำว่าปากันนะคะ คำว่าปา เป็นเสียงสามัญ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เด็กๆ ช่วยกันผันคำว่าปานะคะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า เอาละค่ะ เราลองเปลี่ยนคำว่าปา เป็นคำว่าจาดูนะคะ จา จา จ้า จ้า จ๋า เก่งมากค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เรามาเล่นเกมทดสอบความเข้าใจกันดีกว่านะคะเด็กๆ กับคำถามชวนคิด ให้เด็กๆ บอกเสียงวรรณยุกต์ให้ตรงกับคำที่คุณครูกำหนดให้ มาตอบคำถามกันค่ะ ป๊า เขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์อะไร คำว่าป๊า เขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์เสียงอะไรคะเด็กๆ ตอบได้ไหมคะ ถ้าตอบไม่ได้ ลองยกนิ้วขึ้นมา แล้วลองผันเสียงวรรณยุกต์ดูค่ะ ปา ป่า ป้า ป๊า คือเสียงอะไรคะ เก่งมากค่ะ คำว่าป๊า คือเสียงตรี ปา คำว่าปา เขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์เสียงอะไรคะเด็กๆ บอกคุณครูได้ไหมคะ ข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คำว่าปา คือเสียงสามัญ ป่า คำว่าป่า เขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์เสียงอะไรคะเด็กๆ ถ้ายังคิดไม่ออก ให้ยกนิ้วขึ้นมา แล้วลองผันคำว่าป่าดูค่ะ ปา ป่า คำว่าป่า คือวรรณยุกต์เสียงอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คือเสียงเอกนั่นเอง ต่อมา คำว่าป๋า คำว่าป๋า เขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์เสียงอะไรคะเด็กๆ บอกคุณครูได้ไหมคะ ลองผันดูนะคะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า ตอบคำถามของคุณครูได้หรือยังคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ คำว่าป๋า คือเสียงจัตวานั่นเอง ป้า คำนี้ เขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์เสียงอะไรคะเด็กๆ ลองผันดูนะคะ แบบที่คุณครูพาทำค่ะ ข้อนี้คุณครูจะไม่ผันให้ฟังแล้วนะคะ เด็กๆตอบว่าอะไรนะคะ ตอบว่าเสียงโท เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะคะ ตอบคำถามกันไปแล้ว เรามาทบทวนความรู้อีกครั้งนะคะ การผันวรรณยุกต์ ผันได้ดังนี้ เสียงสามัญ ซึ่งเป็นเสียงปกติ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก เสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท เสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี และเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวาค่ะ การผันวรรณยุกต์ในภาษาไทย ผันได้ดังนี้ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้ กลับไปทบทวน ด้วยการลองคิดดูสิว่าคำต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ผันด้วยเสียงวรรณยุกต์ใด รับรองว่าเด็กๆ จะต้องผันวรรณยุกต์ได้อย่างแม่นยำ และถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้บทเรียนของคุณครูมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ